แล้วข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ โดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ได้อัปเดตโรงงานน้ำตาล ได้ทยอยแจ้งวันหยุดรับอ้อยและปิดหีบอ้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตว่ามีทั้งหมดกี่แห่งกี่โรงงาน และที่ปิดไปแล้วมีกี่โรงงานนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตนะคะ โดยเป็นข้อมูลของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงงานน้ำตาล เก้า แห่งจากทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แห่ง ได้แจ้งวันหยุดรับอ้อยและปิดหีบอ้อยแล้วนะคะ ข้อมูลในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้มี เก้า แห่ง เก้า โรงงานแล้วนะคะ เริ่มที่ หนึ่ง โรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองสกลนคร ปิดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สอง วังคณายอู่ทอง สุพรรณบุรี ปิดไปแล้ว สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สาม สาเรืองมุกดาหาร แจ้งปิด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สี่ น้ำตาลสุพรรณบุรี สามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี แจ้งปิด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ห้า ที เอ็น ท่าหลวงลพบุรี แจ้งปิด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หก วังคณายโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม แจ้งปิด ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เจ็ด ไทยอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะคะ แจ้งปิด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ แปด มิตรผลเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ แจ้งปิด ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ และ เก้า เกษตรผล จังหวัดอุดรธานี แจ้งปิด ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันปิดหีบอ้อยอย่างเป็นทางการสอบถามได้จากโรงงานน้ำตาลที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยส่งอ้อยโดยตรงนะคะ เป็นข้อมูลล่าสุดสำหรับโรงงานน้ำตาล เก้า แห่งแจ้งวันหยุดรับอ้อยและปิดหีบอ้อย อัปเดตล่าสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ